ชีวิตในเวลาเปิดกล่องของเล่นอ่ะไม่เคยลุ้นอะไรเท่ากับอย่างนี้มาก่อนเลยคือไม่เคยคิดว่าการเปิดกล่องของเล่นอะไรมันเป็นกล่องสุ่มแล้วมันสนุกขนาดนี้เปิดตัวที่6กันแล้วนะมันสนุกดีแล้วมันก็เครียดไปด้วยทำอะไรหัวเราะอะไร
มันสนุกดี
หยิบอย่างนี้ได้ยังไงต้องหยิบที่ฐานสิเป็นตัว secret แน่ๆเลยทุกคนอุ้ยได้ <laughs> ในกล่องเนี่ยมันมีตั้ง12ตัวอย่าบอกนะ <laughs> ว่ากูจะได้ตัวซ้ำ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่วงเหมียวอวดของนั่นเอง ซึ่งผมก็ได้ไปลาดตระเวน แล้วก็ไปสะดุดตากับเจ้าตัวนี้นะครับ แวบแรกที่เห็นน้องแม่ชีตัวนี้แล้วก็เลยนึกถึงแบบเรดี้กาก้าเลยเพลง ก็เลยแบบว่าสนใจน้องมาก แล้วก็เลยไปสืบเสาะหาในอินเทอร์เน็ตนะครับ นางคือตุ๊กตากล่องสุ่มนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาแล้ว ซึ่งเป็นชื่อของ Ancient Castle นะครับ คือปราสาทโบราณนั่นเองนะครับ ที่สำคัญคือในกล่องเนี่ยเราก็จะมีให้ลุ้นตัวละครทั้งหมดเยอะมากมายเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวพิเศษอยู่1ตัวด้วยนะครับ แล้วแต่ว่ากล่องไหนที่จะสุ่มได้ตัวพิเศษ ซึ่งบอกเลยว่าตัวพิเศษเนี่ยมีมูลค่าแค่ตัวเดียวนะ 5,000 บาท แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัว secret ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้กล่องแบบ seal มาเลยนะครับ ได้แบบดีอ่ะ
ดีอ่ะ
คือหาได้ดีมากราคานี้ อันนี้คือการเปิดซิงนะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าเราจะได้ตัว secret หรือเปล่า เพราะวันนี้เราต้องมาลุ้นกันเลย มาแกะกันแบบสดๆร้อนๆเลย อุ้ย มือสั่น มีความมือสั่นแบบยกเยกยกเยกยกเยกกลัวคัตเตอร์บาดตัวเองนะครับ มันออกมาแล้วทุกคน โอ้ย มือจะสั่น นี่นะครับ ผมก็แกะแบบพลาสติกออกมาเลยนะครับ แกะแบบ ทุกคนได้กลิ่นของความหอมมันไหม ความใหม่ เรามาเปิดดูข้างในกันเลยแบบสดๆร้อนๆ แกะได้สิครับ โอ้ยมันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ทั้งหมดมีกี่กล่องเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า pop up ทั้งหมดมี 12 กล่องนะครับผม 12 กล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน 12 กล่องนี้มีตัวอะไรบ้างดีกว่า เดี๋ยวมาเริ่มขอ คำก่อนหาก่อนนะครับ ว่าจะเปิดอันไหนเป็นอันแรก
ขอให้ได้ตัว secret ขอให้ได้ตัว secret หมวกแดงจงมาหมวกแดงจงมาเอานี้
อันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตัว Secret เป็นหน้าตาแบบไหนทุกคนอาจจะงงนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าตัว Secret หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยซื้อเป็นชั้นเชิงมาก่อนนะครับผม เพื่อเป็นแก้เคล็ดนะครับว่าอย่าได้ตัวซ้ำนะลูก ขอร้องนะครับ อย่าได้ตัวซ้ำนะลูก เดี๋ยวเอาลูกไปไว้ที่อื่นก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลยนะครับ ตอนนี้คือแบบรู้สึกว่าไม่อยากฉีกกล่องข้างบนเลยอะทุกคน เปิดจากข้างล่างแล้วกันนะครับผม โอ้ย ก็มีความลุ้นเนาะ เป็นกล่องสุ่มอันแรกนะครับผม ว่าจะออกมาได้ ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ตอนนี้แกะ อุ๊ย มีจุก แต่เป็นจุกสีดำมาก เป็นของใครเนี่ย จุกสีดำ จุกสีดำที่ได้ แป๊บนึงนะ เอ๊ะ ยังไง ในกล่องเนี่ยมันมีตั้ง12ตัว อย่าบอกนะ <laughs> ว่ากูจะได้ตัวซ้ำไม่สิ อ๋อ อันนี้มันเป็นจุกสีขาวใช่ไหม แต่ตัวนี้มันเป็นจุกสีดำ ตัวแรกที่เราได้นะครับ คือตัวที่อยู่บนหน้าปกเลยทุกคน คือใช่เลยตัวแรกที่ได้นะครับผม ชุดฝนก็จะตั้งประมาณนี้ นี่คืออ c เซสซอรี่ทั้งหมด โอเค ตัวน้องก็จะตั้งออกมาอย่างนี้เลยทุกคน เป็นตัวเล็กน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ ก็จากเมื่อกี้เราแกะชุดฝนออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ พี่ก็ไม่คิดเลยนะครับ ว่าการแต่งตัวน้องที่เป็นแบบ อย่างนี้มันจะยากถึงขั้นประมาณนี้นะครับผม เอ้าหัวหลุดได้ด้วย หัวหลุดได้ด้วย โอเค แล้วก็ติดกระดุมตรงนี้แป๊กนะครับผม จากนั้นเราก็จะไปดูในซองนะครับ ว่าน้องมีอะไรบ้าง ก็จะมีจุกของนางนะครับผม เราก็ติดจุกเข้าไปอย่างนี้นะจ๊ะ เอาล่วงด้วย ไม่ให้ติด ไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้น ยังไง โอเค ติดแล้ว นี่พูดเนอร์แล้วนะ ติดแบบนี้นะครับ ติดเข้าไปนะครับ แน่ ได้แล้ว แล้วก็มีตัวส่วนหัวนะครับ ซึ่งส่วนหัวนี้เป็นจุกข้างหลังนะครับผม ติดจุกลงไปเลย ทุกคน โอเค ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็น้องมีกระดิ่งอันนึงถือโดยการทิ่มจุกปุกไปข้างล่าง นี่คือตัวแรกของเรานะครับ ซึ่ง เป็นน้องที่ใส่ ชุดกันฝนนะครับ เป็น Bell Ringer นะครับ หนึ่งตัวแรก ต่อไปนะครับผม เราก็จะมาเลือกตัวต่อไปนะครับ ผมจะหลับตานะครับ ตอนนี้ใช้มือขวาบ้าง อันนี้แหละ ออกมาแล้วหนึ่งเนี่ย ขออนุญาตนะครับ แกะนะครับ ก็จะแกะด้วยความระมัดระวังมาก <laughs> ดูจากสีหน้าปากนี่เห็นไหมเฮ้ย อันนี้ทุกคนมันไม่มีจุกขึ้นมาก่อน ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับผมจะไม่ดูการ์ดนะ แต่ผมจะให้ทุกคนได้ดูการ์ดก่อนว่าการ์ดมันคือตัวอะไร โอ้โห <laughs> กากอยเหรอ โอ้ยน้องมีโซ่ด้วย น้องมีโซ่ให้หนึ่งอันนะครับผม ซึ่งโซ่นี้น่าจะพันตัวน้องนะ ฉีกมาปึ๊บ อุ้ย น่ารัก น่ารักจริง น่ารักเลย โดยไม่ต้องต่ออะไรเลย คือตัวนี้เป็นตัวที่ง่ายมาก แล้วก็มี option ที่ค่อนข้างน้อยนะครับผม นี่ก็คือแกะโซ่ออกมา นี่น้องก็จะมีโซ่แนวนี้ นี่คือโซ่ของน้องนะครับผม โซ่นี่เลยเขาบอกว่าโซ่คือพันยังไงก็ได้อะพันเป็นไขว้หรือพันยังไงก็ได้ น้องคนนี้คือแต่งง่ายมาก คือแบบแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ก็จะพันโซ่ไว้อย่างนี้
และนี่ก็คือน้องกากอยนั่นเองนะครับ
เปิดมา2ตัวแล้ว อันนี้ตัวนี้ซื้อมาก่อน ตัวนี้มาแล้ว ตัวที่2ยังไม่ได้ตัว secret เลย อยากได้ ตัวต่อไปมาถึงตัวที่3ครับ เอาเป็นอาริมนี้อาริมนี้อาริมนี้ เริ่มเลย ตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับผมต้องเอาตัว secret มาให้ฉันอุ้ยตัวนี้เปิดยากอะแสดงว่ามันจะต้องได้แบบเป็นตัว secret แน่ๆเลยทุกคน อุ้ยเลยนี่ตอนนี้ผมจะยังไม่โชว์นะครับว่าในกล่องนี้มีการ์ดอะไร secret เถอะนะ อันนี้ได้เป็นน้องอันนี้นะครับ อ๋อ เหมือนแบบ นี่ก็แบบมีประกอบมาให้แล้วนะครับ ในการ์ดก็คือมีอะไรมาอีกไหม เหมือนแบบว่า
นิกกี้มินาจ
Oh my god let's go to the beach is let's go get away
Nikki, Nikki, let's go to the beach. Beach, let's go get away. They say what they gonna say. Grab a drink, quick, Nikki.
<laughs> เหมือนน้องเป็นผิวสีตัวเดียวนะครับ เป็นน้องแวมไพร์ ก็จะมีเขี้ยว นี่จะมีเขี้ยวแบบ เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ตาสีฟ้านะครับ ชุดก็ detail สวยดี แต่มีตำหนิตรงแขนนิดนึงอะเหมือน paint glitter มาแบบยังไงสักอย่างหนึ่งอะน่าจะแบบไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเค ตัวนี้เป็นน้องแวมไพร์ ต่อไปแล้วนะครับ เป็นตัวที่ 4 แล้วนะ ทีเนี้ย คือถ้าเรายิ่งลุ้นมากมันก็จะยิ่งแบบว่า ไม่ค่อยอะไรมากก็ชิวๆคัตเตอร์คือสีแดงเพื่อเอามาเจิมนะครับว่าให้มันให้กล่องได้แบบตัว secret โอมเพียง
ไม่ค่อยอะไรมากก็ชิลชิล
นี่นะครับ ก็แกะออกมาแล้ว ตอนนี้ผมจะยังไม่เห็นอะไรในกล่องนะครับผมเพราะว่ามันมี คือเปิดมาในการ์ดหงายออกมาอย่างนี้เลยอ่ะการ์ดหงายออกมาให้เห็นอย่างเงี้ยแล้วมันจะลุ้นอะไรล่ะเพ่มันจะลุ้นอะไรล่ะเพ่การ์ดมันหงายออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย Bloody Rose นะครับ ได้เป็นตัว Bloody Rose อุ้ยแต่หนักอยู่หนักกว่าตัวอื่นๆหน่อยๆ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงบ้าง น้อง Bloody Rose นะครับผมหนักที่หัวนี่แหละ มันจะหนักที่อย่างอื่นเลย หนักที่หัวอย่างเดียวนะครับ น้อง Bloody Rose นะครับผมก็จะมีตรงนี้ใสๆเหมือนแบบเป็นตาลูกแก้วนะครับ อันนี้คือน้อง Bloody Rose นะครับผมไม่ค่อยมี option อะไรเหมือน 2 ตัวแรกที่เราผ่านมา Bloody Rose เป็นตัวนี้ โอเค นี่เป็นน้อง Bloody Rose ต่อไปแล้วนะครับ ตัวที่ 5 เอากล่องใกล้ๆเลยแล้วกันเปิดมาหยิบได้กล่องไหนก็จะเอากล่องนั้น โอเค กล่องที่ 5 ครับเริ่มแกะเลย เพราะว่าอยากรู้แล้วมันก็แกะยากมากนะครับทุกคน จะพยายามไม่ดูในกล่องว่ามีอะไร เดี๋ยวมันจะหมดหวังอีกนะครับผม โอเค แกะออกมาแล้วเรามาลุ้นกัน ทุกคนว่ามันจะใช่ป่าวะ มันใช่ตัว secret ป่าวะโอ้ย ไม่ใช่อ่ะ แต่ใกล้เคียงมาก นี่คือพูดปลอบใจตัวเองแต่ว่าน้องมี glitter ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูการ์ดข้างในก่อน Chamberlain น่าจะชื่อไม่ผิดนะครับ ถูกแล้วนะ Chamberlain น้องแบบมี glitter ผมแบบ ตัวนี้จะแบบพิเศษกว่าหลาย ๆ ตัวเท่าที่เห็นนะครับ นอกจากจะมีตัวน้องที่เป็นแวมไพร์เนี่ยก็จะมี glitter ตรงแขน แต่ว่าน้องตัว Chamber เนี่ยคือแบบ glitter ทั้งหมดเลยอ่ะมันจะมีความเป็นเงาเงานิดนึงทุกคนนะครับนี่คือมันมี shimmer ทั้งตัวนะครับ ตัวนี้น้อง Chamberlain โอเค เปิดตัวที่6กันแล้วนะหยิบตัวไหนก็ได้หยิบมาเลยทำอะไรหัวเราะอะไรโอ้พระเจ้าทำไมมันแกะไม่ออกล่ะ เราจะแบบใช้ในการแกะสดๆแบบนี้แหละทุกคนเพื่อให้ทุกคนลุ้นนี่คือไม่ได้มองเลยนะ ไม่ได้มองอะไรเลย คิดว่าน่าจะไม่ใช่แล้วแหละ โอ้ ออกมาเขียวอึดเลย ก็คือน้อง Fake Angel นะครับ น้องมีความแบบสวยงาม
น้องมีเขา
ก็คือ Fake Angel ไง น้องมีเขา แล้วน้องก็มี halo แล้วก็มีหางตัวแบบหาง devil ตรงนี้ด้วย ได้เป็นน้อง Fake Angel นะครับ ตัวที่ 6 ต่อไปนะครับ ผมในกล่องนี้จะเหลืออีกแค่ 6 ตัวเท่านั้น ซึ่ง 6 ตัวนี้เราจะเอาไปเปิดช่วงปีหน้าท้ายปีขอบคุณครับ เอาไม่ได้เหรอ ต้องเปิดเลยใช่ไหมโอเคก็ได้ เราไม่ได้เปิดแถวนี้เลย มาลุ้นกันแทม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 
เราจะทำตามสัญญา
โอเค เสียงแควกของกระดาษมันช่างรู้สึกดีซะเหลือเกินนะทุกคนนะเฮ้ยมันมีถุงแยกมา เมื่อกี้เกือบกรี๊ดแล้วนะว่ามันมีถุงแยกมานะครับแต่ถุงแยกเป็นหน้ากาก จริงๆด้วยนะครับ น้องออกเป็นแนวสีแบบสีมืดเทาควันมากเลยนะครับ ตัวนี้สวยนะ ผิวสวยกว่าทุกตัว สวยมากแล้วก็ที่สำคัญนะครับ หน้ากากของนางก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ชื่อน้องอะไรนะ ขอดูการ์ดก่อนนะครับ น้องอะไรเอ่ย ชื่อว่าน้อง Skeleton ชื่อตรงตัวเลย น้องหกกะโหลก มันจะมีนี่แม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะฝังแม่เหล็กไว้ข้างในหน้าผากน้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ติด อันนี้เป็นแม่เหล็ก คือเป็นแม่เหล็กฝังอยู่ในกะโหลกฝังแม่เหล็กเข้าไปในตรงนี้แล้วก็ปิด ได้เลย ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ Skeleton นะครับ น้องชื่อว่า Skeleton นะครับ ต่อไปเป็นตัวที่ 8 บอกว่าเป็นเลข Infinity เพราะตัวที่ 8 คือฝาแฝดของฉัน มา เหมือนมีอะไรก็แก๊กก็แก๊กข้างในเมื่อกี้ ตัวนี้นะครับ เป็นน้องผิวสีอีกแล้วนะ แล้วก็ ชื่อว่าน้อง Fake Evil นะทำไมถึงชื่อว่า Fake Evil ล่ะ เป็นปีศาจตัวปลอมเหรอ เพราะว่ามี Smiley ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีตา แต่ตาก็เป็น Evil นะ อ๋อ น้องมีปีก น้องมีปีกนางฟ้าข้างหลังนะครับผม ก็จะแตกต่างจากตัว Fake Angel เมื่อกี้นี้ เทียบกันมันจะมี 2 ตัวแล้วนะครับ ก็คือเป็น Fake Angel กับ Fake Evil นะครับผม ซึ่งจะมาคู่กัน คอนเซ็ปต์ทำดีนะครับ ทำดีมากเลย Ancient Castle เนี่ย คือเป็นตัวที่แบบ ได้มาแบบนี้เลยนะครับผมมีทั้ง Fake Angel กับ Fake Evil นะครับ คือนางฟ้าตัวปลอมกับปีศาจตัวปลอมนะครับผม เหลืออีกแค่ 4 ตัวเท่านั้นในกล่องใหญ่นี้ของ Ancient Castle นะครับประมาณ1กล่อง โอเค ตัวนี้แหละ อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> น้องมีเหมือนแบบว่ามีตุ๊กตาวูดูแถมมาให้ตัวหนึ่งด้วยนะครับ นี่จะเป็นตุ๊กตาวูดูคู่กันตัวเล็กๆ ก็คือเอาตุ๊กตาใส่เข้าไปในนี้ Boring Explorer คือเบื่อการทดลองเหรอ สักอย่างสักสิ่งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นแมทคู่กับตัวน้องซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย Boring Explorer คือเป็นตัวที่ฉันเบื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างแหละ เป็นตัวที่ 9 เราจะเหลือแค่เพียง 3 กล่องเท่านั้น ซึ่งตอนนี้แบบว่าทุกคนที่ลุ้นเหมือนกับผมก็จะรู้นะครับว่าตัวน้อง Nurse ที่ผมซื้อมาตัวเนี้ยยังไม่ถูกออกมา 9 กล่อง ยังไม่มี Nurse เลยนะครับตัวหนึ่ง คือ trick ของผมนะครับในการ เปิดกล่องสุ่มครั้งแรกคือผมซื้อ 1 ตัวมาก่อน เพื่อเป็นตัวตายตัวแทนว่าในกล่องนี้จะไม่มีตัวนี้ ไม่ใช่กูเปิดมากล่องถัดไปได้ตัวนี้นะ เราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ตัว Secret ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ามีถุงชื้นอยู่ข้างใต้นะครับ ซึ่งตัว
ไม่ใช่กูเปิดมากล่องถัดไปได้ตัวนี้นะ
วาจาศักดิ์สิทธิ์มาก ได้รู้เลยนะครับพอมีหมวกคลุมแบบนี้ก็คือเป็นน้อง Nurse เลยนะครับ คือน้อง Nurse จะมีความพิเศษนะครับ อย่างอันเนี้ยที่ไปซื้อมาจะมีความเป็น shimmer ทั้งตัวเหมือนกัน น้อง Nurse เนี่ยจะมีความเป็น shimmer ทั้งตัวนะครับจะมีป้ายเป็นน้อง Nurse นี่ครับ Nurse โอเค มาถึงกล่องที่ 11 แล้วทุกคนที่ทุกคนตั้งใจดูกันเกือบ Kisuya มาก อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค มา โอ้ <laughs> ทุกคนได้ยินเสียง มันสายตามันเผลอไง ก็คืออันนี้เป็น น้องเป็นชื่อว่า Phantom น้องตัวนี้ชื่อว่า Phantom ตัวนี้มีข้อเสียเปรียบที่ดีไซน์ออกมาจะคล้ายๆกันนะครับผมเนี่ย จะมีความแบบสัก tattoo คล้ายๆคล้ายๆตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้อง Phantom นะครับผม มือไม้อ่อนหมดเลยอะเพราะมันเหลือกล่องสุดท้ายแล้วอะตัวสุดท้ายแล้วนะครับ <sighs> Ancient Castle ตัวสุดท้ายแล้ว โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ อุ๊ย ตอนนี้เท่าที่ดูนะครับ ในกล่องนี้น่าจะเหลือเหมือนตัวมัมมี่อ่ะ มัมมี่ซอมบี้สักตัวหนึ่งจริงด้วย ตัวที่ผมได้เป็นตัวสุดท้ายคือ Baby Zombie นะครับผม เป็นน้อง Baby Zombie เลยคือข้างหลัง detail น้องก็จะหนักอยู่แล้ว detail น้องก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้เป็นพวงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ข้างหน้าเป็นแบบผ้าคาดอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็น Baby Zombie เป็นตัวสุดท้ายนะครับผมที่ได้มา ซึ่งมันไม่ได้ มันไม่ได้เลยไม่เอาหงายหลังด้วยหงายเงิบด้วยเวลาตั้งก็ต้องตั้งดีๆนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ancient Castle นะครับ ซึ่งเป็นกล่องสุ่มในเครือของ Pop Mart นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะถูกใจทุกๆคนแล้วก็ฝากฝังไว้ด้วยนะครับ ถือว่ากล่องนี้เป็นเริ่มต้นการลงทุนที่ดีสำหรับใครที่สนใจอยากไปซื้อกล่องสุ่มแบบนี้มาเล่นกันบ้างนะครับ ก็แชทเข้ามาสอบถามหรือคอมเมนต์มาได้นะครับไงอย่าลืมกดติดตามกด subscribe Kisuya Upper แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะ ไปแล้ว